สวัสดีครับพบกันกับข้างทาง 788 ครับผมก็วันนี้มีของมากล่องหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นของลูกค้าสั่งจองส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมก็เอามาเพิ่มส่วนหนึ่งนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าจะคบกันหรือเปล่านะครับ จะคู่เคี่ยวกันหรือเปล่า อันดับแรกก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจเป็นเปรียบเทียบกับเป็นสปอนเซอร์ให้น้องนะครับ ก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับผมเนาะก็ กราบขอบพระคุณ ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะครับที่ไว้ใจกันเข้ามานะครับผมก็ กราบขอบคุณนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ไว้วางใจก็ดูกันไปก่อนครับ ดูกันไปก่อนนะครับ ดูกันไปก่อนนะครับ ก็ มีส่งมี เยอะแยะครับ <laughs> ก็มีส่งเรื่อยๆนะครับ มีส่งเรื่อยๆ อันนี้ก็ส่งออกต่างประเทศนะครับ รู้สึกว่าจะลงคลิปที่แล้วแล้วนะครับ อันนี้เนาะ อันนี้ส่งต่างประเทศจริง ๆ นะครับ ก็กราบขอบพระคุณนะครับ แล้วก็กราบขอบพระคุณ พี่บี้พี่เกิดนะครับ แล้วก็ เสียนุนะครับ พี่นุพี่เก๋ แล้วก็ เพจ หลวงพ่อไฉน ฉันทสาโรนะครับ วัดสังขปรีดีจังหวัดขอนแก่นนะครับผมเนาะก็ที่เมตตาแบ่งปันวัตถุมงคลของหลวงพ่อไฉนนะครับ มาให้ผมได้ เปิดเช่าบูชานะครับ บางส่วนบาง อย่างบางสิ่งบางอย่างก็ไม่ได้หามานะครับ ก็ทางเพจเขาส่งมาก็ให้ผมมาบวกราคาเอาอีกส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ ก็กราบขอบพระคุณนะครับ แล้วก็บางทีก็มี แบบ เป็นเลี่ยมส่งมาแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับจีวรเกษาแล้วก็หนังพี่โค้งนะครับ มี ออปชั่นครบชุดนะครับ ไม่ต้องไปหานะครับ ถ้าว่า หาจากผมนี่ไม่มีนะครับ <laughs> หาจากผมไม่มีนะครับ ก็กราบขอบคุณวันนี้มีของมีกล่อง กล่องนึงครับกล่องมีกล่องครับอัน ลืมอันนี้ไอ สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ ถ้าใครอยากติดต่อผมนะครับ ติดต่อสอบถามเรื่องราคาวัตถุมงคลหรืออะไรบางอย่างนะครับ เพราะว่าบางอย่างผมก็จำราคาไม่ได้บางอย่างผมก็ พูดออกไปไม่ได้นะครับ เผื่อบางคนไม่เข้าใจนะครับ เพราะคลิปนี้มันผมบันทึกเทปวันที่ 6นะครับ วันที่ 6 เดือน 10 65นะครับ บางคนอาจจะมาดูย้อนหลังนะครับราคามันก็อาจอนาคตอาจจะมีถูกมีแพงนะครับ มีเปลี่ยนแปลงกันไปบ้างนะครับ ก็อันนี้ก็ จะเป็นชื่อนามสกุลผมนะครับไอเบอร์โทรนะครับ อันนี้ค้นหาด้วยเบอร์โทรก็ได้สแกนไลน์อันนี้สแกนไลน์ก็ได้นะครับ สแกนไลน์นะครับ อันนี้ไลน์ผมขึ้นนี้ อันนี้เบอร์โทรนะครับ อันนี้หมายเลขบัญชีนะครับ ยังใช้ได้อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเก่าหรือใหม่ก็ใช้ได้อยู่นะครับ อันไหนที่ผมส่งไปนะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ก็ แคปหน้าจอก็ลองสแกนดูนะครับ เรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ อันนี้มาจากทางกรุงเทพนะครับเขาแพ็คมาเรียบร้อยอย่างดีสวยงามครับ มาแกะกันเลยเนาะ ก็แสดงความเสียใจทางด้านหนองบัวลำพูนะครับผมเนาะที่สูญเสียลูกๆหลานๆไปนะครับ ก็ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับ ช่วงบ่ายวันนี้นะครับ มีคนร้าย กราดยิงนะครับผมเนาะ กราดยิงซึ่งเป็นที่น่าสลดมากนะครับสำหรับ ผู้ปกครองนะครับหลายๆคนนะครับ รู้สึกว่ารายงานข่าวตอนนี้ก็เสียชีวิต ประมาณ 30 คนแล้วนะครับ เห็นเขารายงานข่าวนะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมเนาะก็ลองไปติดตามข่าวเพิ่มเติมอีกดูครับผมเนาะอันนี้ก็แสดงความเสียใจไปด้วยนะครับสำหรับน้องๆที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่นะครับผมเนาะ ก็กับทางครอบครัว น้องๆด้วย ก็แสดงความเสียใจโอ้ อันนี้ก็จะเป็น โอ้เปิดโลกอ๋อเปิดโลกกับไอ้ไหว้ครูปี65ครับผมเปิดโลกไหว้ครูปี65นะครับ เปิดโลกไหว้ครูปี65แล้วก็จะมี เอ้า เด็กเปียกไม่ได้นะครับเด็กเปียกแสดงว่าเด็กเปียกเข้าหมดนะครับอันนี้จะเป็น เปิดโลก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 นะครับเปิดโลกจะมี4เหรียญนะครับเปิดโลกจะมี4เหรียญเดี๋ยวผมเช็คก่อนนะครับเหรียญ อันนี้จะเป็น เจริญพรบนนะครับเจริญพรบนพระนอนกล่องครับซีนหลุดมา กล่องหนึ่งนะครับดูลักษณะแล้วเพราะว่าอันนี้จะเป็นไหว้ครูหมดเลยนะครับ ไหว้ครู ทองฝาบาตรนะครับอันนี้มีพี่ท่านหนึ่งเขาจองไว้นะครับ4รู้สึกอีกพี่ท่านหนึ่งก็จะ2นะครับโอ้6พอดีตัวนี้มาบ่ครบตัวนี้ มาบ่คู่เกี่ยวกันอีกแล้วนี่ <laughs> สำหรับ ของผู้ใดอีกเนาะ แสดงว่ามาไม่ครบกันเนี่ยนี่มาไม่ครบกันนะนี่ <laughs> เดี๋ยวผมต้องขออภัยนะครับของมาไม่ครบพอดีผมคิดอยู่พอดีอันนี้มีพี่ท่านหนึ่งเขาจองไว้4นะครับและอีกท่านหนึ่งน่าจะ2นะครับผมจำไม่ได้นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ตามนี้ครับ <laughs> ไอ้ทองเหลืองนะครับทองเหลืองอันนี้ก็จะเป็นราคา อันนี้นวะนะครับนวะเท่าไหร่เนาะ นวะนะครับไหว้ครูปี65เนื้อนวะครับผม เนื้อนวะ น่าจะราคาหลักร้อยนะครับยังไม่สูงนะครับราคายังไม่สูงอันนี้เป็นเนื้อนวะสวยงามครับผม นี่ครับพอดีผมเอาเหล็กเปียกไปแสดงว่าเหล็กเปียกเขาหมดนะครับเดี๋ยวผมถาม ทางพี่เขาดูครับเขาส่งมาแบบนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นนี่ครับนะครับมีเกษาโอ้เกษาได้2เส้นหุ่นตัวนี้โอ้สวยงามสวยงามอันนี้เขาแกะซีนมาแล้วนะครับเขาแกะซีนมาแล้วเนาะ เขาแกะซีนมาแล้วเนื้อนวะ สำหรับเนื้อทองฝาบาทนะครับ เนื้อทองฝาบาทไม่ได้แกะซีล ไม่ได้แกะซีลนะครับ พระนอนกล่องนอนซีลเลยนี่ครับเห็นไหม พระไม่ได้แกะซีลเนาะเดี๋ยวผมก็ส่งให้ลูกค้าแบบนี้เลยนะครับเพราะลูกค้าจองนะครับ ถ้าใครอยากดูเหรียญจริงนะครับ ก็ รบกวนย้อนหลังหน่อยก็ได้นะครับรบกวนย้อนหลังหน่อยนี้ครับ มีโอ้ ต้องขออภัยครับพอดีมีคนโทรเข้าแล้วมันกล้องมันตัดนะครับตะกี้เนาะต้องขออภัยก็ขออภัยนะครับ ผมเนาะเรามาชมกันต่อครับ เรามาชมกันต่อนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะต่อกับอันตะกี้นะครับ พอดีผมแกะกล่องนะครับ ผมต้องดำเนินการวิดีโอต่อไปนะครับ เพราะมันเป็นแกะกล่องแล้วมาเช็คของกันนะครับ ว่าอันไหน ถูกต้องไหมที่เขาส่งมาเนาะ2 4 6 8 10 12นะครับเขาส่งมา12เหรียญนะครับเขาส่งมา12เหรียญ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น ยันนะครับ ยันเขาเรียกว่าอะไร อันเดียวกันบัว มันจะมี2แบบนะครับ มันมี2แบบผมจำไม่ได้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นยันพระพุทธเจ้า16พระองค์หรือเปล่าเนี่ยครับเนาะมันจะมียันพระพุทธเจ้า16พระองค์ กับยัน 3หมู่บ้านนะครับ3หมู่บ้านกินน้ำบ่อเดียวกันนะครับ ที่หลวงปู่ท่าน ร่ำเรียนนะครับ แล้ว เขาเรียกว่าอะไรได้ สร้างนะครับสัพพวิชาของท่านนะครับ ต่างๆนานาที่ท่านได้ทำมานะครับ ก็ซึ่งสามหมู่บ้านนะครับ กินน้ำบ่อเดียวกันก็ความหมายก็คือว่า เป็นเขาเรียกว่าไงมีของดีนะครับที่เดียวนะครับ รวมไว้ในที่เดียวนะครับ ก็คือทั้ง3หมู่บ้านเนี่ยมาดื่มมาใช้มากินมาอาบอยู่ที่เดียวเลยนะครับ เป็นน้ำที่ ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ ทุกคนต้องใช้ ต้องการนะครับ มีทุกคนต้องการอะไรอย่างเงี้ยครับคุณเนาะก็ถ้า10หมู่บ้านมันก็จะเยอะนะครับ ก็ ต้อง3หมู่บ้านนะครับหลวงปู่บอกงี้เนาะหลวงปู่ท่านบอกหลวงปู่ท่านเป็นคนอารมณ์ดีครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ ยิ้มแย้มท่านไม่ใช่เป็นคนที่อันนี้นะครับใครถ้าใครเคยไปสัมผัสหลวงปู่นะครับหลวงปู่จะยิ้มแย้มพูดตลกเฮฮาปาร์ตี้ครับผมหลวงปู่ท่านมีเมตตาครับ จะให้จานถ้าให้ท่านจานท่านก็จานให้หมดครับ จานยันกระเป๋ายันหน้าผากยันมือยันอะไรครับเนาะ หลวงปู่ท่านจานให้หมดนะครับ ก็ถ้าสำหรับท่านไหนที่ไปกราบหลวงพ่อที่สวนสงฆ์นะครับ รบกวนถ้าในเขาเรียกว่าอะไรในไอ ศาลานะครับ ในศาลาเขาห้ามถ่ายวิดีโอนะครับเขาห้ามถ่ายวิดีโอนะครับ แล้วก็ถ้าท่านไหนอยากจะไปนะครับ ท่านไหนอยากจะไป ก็เป็นช่วงเช้านะครับ กับฉันเพลนะครับ ช่วงเวลานี้ซึ่งหลวงปู่ท่านออกมา ฉันนะครับ แล้วก็จะเป็นพบปะกับลูกศิษย์ลูกหานะครับ ถ้าลูกศิษย์ลูกหา ไม่เยอะหลวงปู่ก็เข้าไปพักผ่อนเร็วนะครับ ก็ แล้วแต่เป็นบางวันนะครับ ถ้าวันปกติก็ถ้าใครมาได้ก็ยิ่งดีนะครับ เพราะเป็นคนมาน้อยเนาะส่วนมากคนมาน้อยนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตไม่แกะนะครับสำหรับ ทองฝาบาทนะครับก็มีคนจองนะครับมีคนจองเรียบร้อยแล้วนะครับแต่สำหรับเปิดโลกก็มีเหลืออยู่ครับเปิดโลกนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวผมต้องเช็คในไลน์ก่อนผมก็ส่วนมากผมก็หาไม่ค่อยเจอ <laughs> เพราะมันเยอะมันหลายคนนะครับมันเด้งเด้งเด้งขึ้นเยอะหลายๆคนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเช็คก่อนครับเปิดโลกนะครับเหรียญละ400นะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจเนาะถ้ามันเหลือนะครับไหว้ครูทองแดงก็มีอยู่เหรียญหนึ่งมั้งเดี๋ยว มีบ่ไปใส่แล้ววะ นี่ครับไหว้ครูนะครับไหว้ครูทองแดงมี1เหรียญนะครับพอดีผมแกะกล่องแล้วเขาส่งมาต่างหากเนาะ อันนี้เขาส่งมาต่างหากสำหรับทองแดงเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดง นี่ผมจะให้ดูยันนะครับผมจะให้ดูยัน นี่ครับผมจะให้ดูยันนะครับมันจะมียันอันนึงเป็นน่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไร พระเจ้า16พระองค์นะครับแล้วอีกยันตัวหนึ่งก็จะเป็น ยันที่ว่า3หมู่บ้านกินน้ำบ่อเดียวกันนะครับนี่ครับจะมียัน2แบบเห็นไหม นี่ครับยิ่งเหรียญนี้ยิ่งยันครบเลยนะครับแล้วพร้อมกับมีศิวลีนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับ สำหรับเหรียญนี้ก็สวยงามครับเป็นเศรษฐี77นะครับซึ่งบางคนก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นเหรียญม้ามืดเหมือนกันนะครับไม่แพ้กันกับ ปลดหนี้นะครับปิดตาปลดหนี้นะครับไม่มีกระแสนะครับไม่มีกระแสไม่มีใครที่ว่าออกมาเขาเรียกว่าออกมาพูดถึงกล่าวถึงแต่ว่าเป็นเหรียญที่ ยังไงมีคนต้องการดีนะครับมีคนเล่นมีคนหาซื้อหาดีนะครับราคายังไม่ขยับราคาก็ยังไปเรื่อยๆนะครับราคาไปเรื่อยๆแต่ปิดตาปลดหนี้นี่ราคาขยับแล้วนะครับแต่กระแสนี่ผมไม่เห็นมีใครออกมาว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะครับกระแสไม่มีนะครับกระแสไม่มีแต่ก็ถือว่าแปลกนะครับสองเหรียญนี้นะครับกับเหรียญนี้เหมือนกันนะครับเหรียญนี้ผมเอามาก็หมดนะครับแล้วก็ในกลุ่มบางคนเอามาวางขายก็หมดนะครับบางคนเอามาแบ่งปันอะไรเงี้ยครับ10เหรียญ5เหรียญอะไรเงี้ยก็เอามาหมดตลอดนะครับซึ่งหายากมากหายากอยู่ครับหายากอยู่อีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับในกลุ่มไม่ค่อยพบเจอแล้วนะครับเหรียญแบบเหรียญเศรษฐี77นะครับถึงไม่มีกระแสไม่มีใครบอกว่าห้อยแล้วจะเกิดปาฏิหาริย์นู่นนี่นะครับไม่ค่อยมีคนมาบอกประสบการณ์นะครับจะเป็นม้ามืดจะเป็นเงียบๆนะครับเหรียญนี้ก็ซึ่งเป็นเหรียญที่น่าเก็บน่าสะสมเหมือนกันนะครับ เหรียญไหว้ครูเหมือนกันนะครับเหรียญไหว้ครูก็เป็นเหรียญที่น่าเก็บนะครับสำหรับผมนะครับสำหรับคนอื่นนี่ผมไม่แน่ใจนะครับก็พี่ลองคิดดูว่ามันมีพญานาค6ตนนะครับมีพญานาค6ตนมีพระศรีอริยเมตไตรนะครับมีพระศรีมีหลวงปู่นั่งสมาธินะครับมีพัดยศนะครับสองพัดยศก็เปรียบเสมือนเป็นเหรียญ พัดยศหลวงปู่ก็อยู่ในนี้นะครับเหรียญพญานาคของหลวงปู่ก็อยู่ในนี้เหรียญพญาเต่าเรือนนะครับก็อยู่ในนี้นะครับเป็นฐานภูเขานะครับฐานภูเขาคือซึ่งเขาเรียกว่ายกฐานะยกอะไรให้สูงไปอีกนะครับมีไก่นะครับมีเสือนะครับสำหรับปีเสือทองนะครับมีพญานาคมีหนุมานมีองค์พาลีนะครับมี องคตนะครับสามองค์อยู่ในเหรียญเดียวนะครับก็ถือว่ามันเป็นเหรียญดีนะครับแล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรมีเต่ามีช้างนะครับมีช้างเอราวัณเนาะ <laughs> มีสาริกานะครับที่สำคัญมีสาริกานี่ครับเห็นไหมสาริกาอยู่ข้างใต้หลวงปู่ซึ่งครบสูตรนะครับตามสัพพวิชาเหรียญนี้ก็เปรียบเสมือนว่าเป็นเหรียญที่ครบสูตร อีกสูตรหนึ่งที่หลวงปู่ได้ร่ำเรียนวิชาของท่านมานะครับเป็นเหรียญที่ครบสูตรเต็มสูตรนะครับถึงจะตอนนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมครับถึงจะเป็นเหรียญอนาคตอาจจะไม่มีราคาหรืออาจจะราคาแพงอันนี้ก็ ไม่สำคัญเนาะสำคัญอยู่ที่ว่ามันน่าเก็บตรงไหนก็อันนี้อีกจุดหนึ่งก็คือว่ามันมีครบหมดทุกอย่างแล้วนะครับในเหรียญนี้นะครับจะเป็นเหรียญเกี่ยวกับสรรพวิชาหลวงปู่ต่างๆนะครับพญานาคที่เฝ้าพระธาตุพนมนะครับแล้วก็พัดยศพระธาตุพนมนี่ครับพัดยศพระธาตุพนม นี่ครับ พัดยศ พัดยศกับพัดไอพระธาตุพนมนะครับที่เป็นรูปพระธาตุพนมซึ่งหลวงปู่ท่านเป็นองค์ปัจจุบันที่เขาเรียกว่าอะไรอุปถาก องค์พระธาตุพนมนะครับเป็นองค์ปัจจุบันนะครับผมเนาะ ข้างบนก็เป็นพระศรีอริยเมตไตรนะครับที่สำคัญนี่ครับ มีเกศานะครับมีผมเคยนำเสนอไปแล้วนะครับคลิปลองย้อนกลับไปดูนะครับเหรียญไอ้ไหว้ครูปี65นะครับที่น่าเก็บเพราะว่ามีเลือดหลวงปู่มีโลหิตหลวงปู่นะครับอาจจะมี เล็บมีพังผืดอะไรประมาณนี้ครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าแปลว่าอะไรบ้างนะครับผมเนาะมีเกศาอะไรประมาณนี้ครับมีเขาเรียกว่าไอ้มวลสาร อันนี้ก็มีเลือดเนื้อเชื้อไขนะครับพูดง่ายของหลวงปู่นะครับซึ่ง น้อยมากที่เราจะมีโอกาสได้ครอบครองนะครับแม้แต่เลือดเพียงหยดเดียวนี่เราก็ไม่มีโอกาสครอบครองนะครับอันนี้ซึ่งเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นแม้แต่น้อยนิดนะครับมันก็ถือว่า ราคายังไม่สูงด้วยนะครับราคายังไม่สูงถ้าเป็น ทางอื่นหรือว่าที่อื่นเขาอาจจะไปเน้นแบบเนื้อทองคำหรือเนื้อ เงินอะไรประมาณนี้นะครับเนื้อหลักๆแต่อันนี้ได้หมดครับได้หมดรุ่นนี้มีรุ่นนี้กับรุ่นเต่านะครับรุ่นนี้กับรุ่นเต่านะครับที่มี เขาเรียกว่ามวลสาร ของหลวงปู่นะครับมีโลหิตของหลวงปู่ติดอยู่นะครับก็น่าเก็บน่าสะสมนะครับอันนี้ก็เป็นรุ่นเปิดโลกบันดาลทรัพย์นะครับเปิดโลกเปิดดวงชะตาเปิดราศีเปิด สิ่งต่างๆให้เข้ามานะครับผมเนาะก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีกล่องเดียวเนาะ <laughs> มีกล่องเดียวนะครับสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อไฉนนะครับเดี๋ยวผมกำลังหาอยู่ตอนนี้ราคาสูงมากเลยสูงมากเลยนะครับมีคนเปิดอยู่นะครับให้แบ่งปันให้ผม 1,400 ต่อ1องค์นะครับถ้าใครสู้ราคา 1,500 ได้ก็สู้มานะครับผมเนาะก็ตอนนี้มีคนต้องการหลายคนนะครับก็น่าเก็บน่าสะสมอีกองค์หนึ่งของหลวง พ่อไฉนนะครับฉันทสาโรนะครับ วันนี้ก็ไม่มีเวลาเลยว่าผมว่าจะ เอามา ให้ชมกันนะครับสำหรับเหรียญ ปู่เจ้าสมิงพรายนะครับปางปาฏิหาริย์นะครับพอดีเขาส่งมานะครับจะมีเนื้อ ชินเงินนะครับมีเนื้อชินเงินแต่พอดีผมยังไม่ได้เอาออกมาเดี๋ยวผมขอเช็คของดูก่อนแป๊บนึงนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับพอดีตัดต่อมี2คลิปพอดีมันเด้งออกมีคนโทรหาเนาะมันเด้งออก มันก็เลยกราบขอบพระคุณพี่ๆท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้น้องนะครับผมที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตามนะครับสำหรับสมาชิกใหม่นะครับผมเนาะก็กราบขอบพระคุณพี่ๆท่านกราบขอบคุณครับ